สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ แม่ภาพาไปเรื่อยค่ะวันนี้พาไปทำบุญที่วัดค่ะ เราจะมาทำบุญที่วัด
100 เมตรเลี้ยวซ้าย
ถ้ำพญานาคกันค่ะ จำชื่อวัดไม่ได้ซะแล้ว
อ๋อท็อป
มาไกลเกิน
คุณท็อปบอกว่าท็อปได้มาอยู่ ตอนนั้นลุงทิศพามาเข้าป่าเข้าดง
ถึงมาลำบากแต่เราก็มาจนถึงค่ะ เห็นในเฟซบุ๊กเขาโพสต์กันสวยมาก แม่ภาก็เลยอยากจะมาเห็นกับตาค่ะ
ต้นปาล์มลายค่ะท็อปเรียกเขาเรียก
เพิ่งมาถึง ใช้เวลานานมากเลยค่ะ ให้สิริพาไปก็พาลงทุ่งนาไปทั่วทีป จนคิดว่าจะหลงแล้วไม่นึกว่าจะมาถึง กำลังถึงลานจอดรถค่ะ
เพื่อนท็อปรออยู่ อืม เขาเรียกเขาด้วย
ท็อปเข้ามา โอ้ทางเข้า สวยงาม นึกว่าเขาทำ เป็นหินอ่อนที่ไหนได้เขาใส่หินสด กับเหล็ก
แค่เข้ามาเห็นทางเดินเข้าประตูวัดนี่ก็เห็นถึงความอลังการยิ่งใหญ่แล้วค่ะ
เป็นห้อง วัด เป็นห้องเยอะแยะเลยศพท็อปเอ้ย ยางเป็นเขาวงกต ร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำโอ้ ห้องน้ำ เขาทำอย่างนี้ก็สวยนะนี่เอาหินใส่ แล้วก็พ่นสี
เริ่มเข้าเขตที่เรารอคอยแล้วค่ะ พร้อมที่จะเจอความสวยงามข้างในแล้ว สวยงามค่ะ เข้ามาแค่ในเขตนี้ก็สวยมากๆแล้ว
วัดใหญ่
ดูร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เข้ามาเห็นแค่นี้เราก็ประทับใจแล้ว ไม่รู้ว่าข้างในจะสวยขนาดไหนค่ะ
ไม่ <laughs> พื้นกระดาน ว่าเต่ายาง
กลับมาบ้านนี่ก็มีแต่พ่อเฒ่านี่แหละค่ะ อยากไปไสเพิ่นก็พาไป นั่งท่า แต่ละมื้อว่าลูกสิชวนไปไส เคยไปหาหมู่
สา
เคยไปเบิ่งบั้งไฟก็บ่ไปจ้ะ อยู่กับลูก พ่อเลาก็เฒ่าหลาย โอ้ เห็นแล้วก็
พูน
ใจหายจ้ะ
ยิ่งใหญ่ อลังการ ดอกไม้
ทางวัดมีจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนและบายศรีมีผลไม้ให้ถวายพระด้วยค่ะ เราไม่ต้อง เตรียมมาจากบ้านเลย มีเตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ เรามาเตรียมเงินมาอย่างเดียวค่ะทุกคน
ไปเข้าไปอ๋อดอกกุหลาบด้วย สวยงามยิ่งใหญ่
เพชรสีส้ม นี่สีขาวสีส้ม
คุณสิไปไหว้ข้างในพุ่นละมั้ง มากพอ ทั้งพี่ทั้งพี่ <laughs> แว่นดำนี่ <laughs> ใส่ตลอดเวลาใส่ว่ากลางคืนพุ่นนี้จังใดเอา โอ้ สวยงามสมกับที่เรามาลำบากลำบน
ให้สิรินำทางพาเราลงทุ่งนาขึ้นโคกลงหนองไปทั่วไปทีบ ก็จะมาถึงพี่น้องเอ้ยยากลำบากค่ะ แต่เข้ามาเห็นอย่างนี้ก็หายเหนื่อยเลยค่ะสวยงามมากๆ
ทางขึ้น
เป็นความทรงจำที่ประทับใจค่ะ
สวยงามมากๆ
เขาเฮ็ดได้อ่อนช้อยสละสลวยอีหลีจ้ะ
สาธุ
ใจของแม่พามาตั้งแต่เห็นใน Facebook ค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไร ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน รู้แต่ว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แม่พาก็เข้า Google เลยค่ะ
โอ้
ถามพี่ Google วัดที่ท่องเที่ยวเมืองศรีสะเกษมีตรงไหนบ้าง พี่ Google ขึ้นมาให้เพียบเลยค่ะ
ดอกไม้ไหว้พระค่ะ
เราก็มองหารูปที่เรา
กราบ
เคยเห็นใน Facebook ที่มีคนมาแล้วเขาโพสต์ไว้
นั่งลงนี่แหละ นั่งลงนี่แหละใครลืมร่มไว้
เห็นแล้วก็ ได้ชื่อแล้วก็เข้าแมปมาเลยค่ะ
นั่งนี่แหละ
พ่อแกก็ไม่เคยมาแกก็เลยไม่ได้พามาตามทาง พี่สิริก็พาเลาะทุ่งนามาตลอดทางเลยค่ะ ทางขรุขระหินลูกรังก็พากันไป โอ้ยถ้าพ่อเฒ่าเราหูทางนี่เราบ่ได้พาไปยากปานนั้นจ้ะ
งามค่ะพี่น้องจ๋า
เราขี่ตรงลัดเขาเมืองแล้วก็ลัดมาตรงมาเลยจ้ะ แค่มาแวะตรงจะทางจะเข้าวัดนี่เอง
มา
แม่พาก็ไม่รู้พ่อเฒ่าก็ไม่เคยเห็น แกก็เลยตามเชื่อพี่สิริค่ะ พี่สิรินี่เชื่อบ่ค่อยได้จ้ะ
พาพ่อมา โอ้ งามคัก ยืนนี่ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้หน่อย ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้ เออมาท็อปมา กี่งั้นมา โอ้ หนึ่งสองสาม สวยงามอีหลีเออ นะ
แม่พาก็สะดุดตาแต่ตรงพญานาคพันกันนี่แหละค่ะ อ่อนช้อยงดงามอีก
ฮัด ยิ่งใหญ่ คนมาเฮ็ดบุญก็หลาย เทวดาสองพระองค์ สาธุ ยอดอลังการอีหลี ยิ่งใหญ่มาก ไปหาเสาพระไปห้อยหน้ารถ งามๆโอ้นี่งามแฮง พญานาคเกี่ยวกัน สาธุ
ดูสองหนุ่มสาวอธิษฐาน สั่น เซียมซีกันค่ะ อธิษฐานหยังน้อเป็นตาคือจริงจังคัก
เขาจะอธิษฐานอะไร
<laughs> แม่ภาไม่กล้าเสี่ยงค่ะกลัวไม่สมหวัง เป็นคน ไม่กล้าดูดวงไม่กล้าเสี่ยงมาพักหนึ่งเลยค่ะ ชอบแต่แอบดูใน YouTube ค่ะ ยูทูบเบอร์เขาบอก หมอดูใน YouTube
<laughs> ได้ไง <laughs> กิ่งยังลังเล กิ่งเอาอันแรกสิกิ่ง <laughs> สาธุงดงาม สมกับที่มาในป่าในดง ทางมายากลำบากมาก มี ให้อ่านหรือว่ายังไง งามงามคักงามเนี่ย
มีพัดลมขนาดมหึมาพัดเข้ามาทางหน้าต่างค่ะ ไม่มีร้อนค่ะในนี้ เย็นสบายมากเหมือนถ้ำพญานาคจริงๆเลยค่ะทุกคน
มีแหวนพญานาคราชมีนาคแหวนนาคคู่ โอ้งามหลาย ผู้เฒ่าสนใจ
พี่โก้เอาไปสอง มันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เขาซื้อของเขาเอง
ของที่ระลึก อยากได้ตัวใดพอ อยากได้องค์ใด บูชาวัตถุมงคล พญานาคราช โอ้งามอีหลี ได้หยังน้อพุ่นน่ะ แอบเบิ่งอยู่พุ่น สนใจหยัง สนใจไหน ใส่ ได้องค์ใด อะไร กำไรเหรอ
ตัวสีชมพูเรื่องโชคลาภ
อันไหน ไหน อ๋อ
แต่ของหนูสีม่วงกับสี
โอ้สีม่วงสวยมาก
อันนั้นมันเรื่องการงานการเงินของหนูด้วย
เหรอโอ้แม่
เออหนูไปอ่านตรงนู้นไปอ่านตรงนู้นเขาอยู่กัน
เหรอ เออแม่ว่ากับกิ่งสวยมากเลย
แต่หนูไม่ชอบตรงนี้
นี่แหละ ปีเสียนี่แหละเขาหนุนเรื่องโชคลาภเงินทอง โชคลาภการงานสำเร็จ
หนูไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้เลย
ปีเสียนี่เขา นั่นกันจะตาย
ไม่หมายถึงไอ้ตัวนี้
ทำไมล่ะสีมันชัดดีมันแม่ว่าสีมัน
งอ
เข้มดี
ทาสีไม่ค่อย
มันมองเห็นชัดเลย
ทาสีไม่ค่อยนั้น
อู้นั่นไง สีม่วงชมพูนั่นก็สวย
เนี่ยอันนี้ก็สวย
เหรอ เออ
สีชมพูเรื่องโชคลาภของหนู
เหรอ
เนี่ย
นั่นน่ะมีสีม่วงมีฟ้าชมพูสีม่วงฟ้าสามสีเลย
แม่การงานการเงินของหนูต้องสีชมพูม่วง
ผสม เลย เออ เออเสร็จแม่ก็ว่าจะ
การงานแล้วก็โชคลาภด้วยสีม่วงชมพู
เหรอ อืม วันนี้ก็สวยมีแต่สวยๆ แหวนนาคคู่ก็สวย
แต่ของหนูเขาบอกว่ากิลากินีห้ามใส่คือสีดำเทา
เอาจริงเหรอ
ใช่ตรงนู้น
ของแม่สีอะไร
ไม่ไปอ่านเอา
เนี่ย เปิดขึ้นแล้วก็แปะ ยิ่งใหญ่สวยงาม
แม่ อยู่ตรงไหนก็ไม่พ้นจากการขายของ
<laughs> ไปไหนไปขายของอยู่โรงเรียน ก็วาสนาเป็นแม่ค้าก็อย่างนั้นแล้ว
แม่ค้าป๊อปต้องมีอันนี้แล้วแหละ
แม่ค้าป๊อปต้องมีแล้วแหละ กิ่งซื้อไปฝากน้อง
สีเขียว
ถูก ยิ่งใหญ่สวยงามมาก
ป๊อปเกิดวันเสาร์
ถือไว้ลูกถือไปด้วย
เจอด้วยเหรอ
ถือไปด้วยเราไปใส่ไหครั้งสุดท้ายนะ
ให้แม่เราด้วย
กำไร หินอ่อน มีครบทุกสีเลย สีที่ดีๆมีหมด <laughs> งามอีหลีจะงามอลังการแบบ Amazing Thailand มาก ยิ่งใหญ่ ทางเข้ามาไกลมาก อยู่ในทุ่งนา แต่ว่าพอได้เข้ามาเห็นแล้วสวยงามมาก สมกับการที่เราดั้นด้น ให้สิริพา อ้อมโลก
นั้นก็ยังทำไม่เสร็จ
วันนั้นยัง ฮะ ไหน
เซียมซีอยู่ข้างในนู้น
เสียงตรงไหน วัดใหญ่ครับพญานาค
หนูได้23
23ว่า มีอ่างล้างมือ
จะล้างยังไง ล้างยังไง อ๋อ โอ้ยก้าวไกลแล้วเนี่ย
ได้เสร็จ ก้าวไกลก้าวหน้า
มันเอียง
เห็นไหม อ่างล้างหน้าให้อย่างดี บรรยากาศร่มรื่นดีมาก
นี่ไงก็มีแบบนั้น
ปลาอะไรบ้าง
ปลานิล
อู้
ปลานิลด่าง
ย ตัวใหญ่บะลุ่มบะตุ้มสองพี่น้องนั่งคุยกัน ดูปลา
ฮะ
ฮะ เอาออก
ออกได้ไหม
ออกเลยไม่เป็นไรหรอก ฟังมันหวานอะไร
แม่ต้องถือแบบนี้มันถึงจะน่ากินเนี่ย
ไหน เอา ไม่ดูดหมดแล้วอ่ะมันจะมีอะไรน่ากินนะ
โอ้โห
<laughs> ดูดหมดแล้วมันจะมีอะไรน่ากินล่ะ
ไม่เป็นไรบางก็ได้
ชนเกลียวปิ้ง
คุณตาหายผมโทรไม่ติดนะแต่เงินในโทรศัพท์ผม
โอ
แต่ของพี่หวานตรงนี้ก็บวก
้
นี่
ตัวใหญ่ยิ่งกว่าฉลาม ให้ นี่
ไปใกล้ๆหน่อยเนาะ
เยอะมาก
เอาใกล้ๆหน่อย
หายไปไหนมา
กินน้ำบอ
ไปห้องน้ำ ปวดท้อง
<laughs> ห้องน้ำใกล้อยู่บ่
โอ้ยคุณดูข้างหลัง
อุ้ย
ไปไกลแฮะ
นี่
เขา สาเข้าเรียงได้บ่ปลาจระเม็ดตัวเขาโอ่ง
ตัวใหญ่ซ้ำฟ้าบานนี่
ปลาทองบริต่อเลยปลาทองไปดูบริขึ้นปลาทองบริต่อเลย
จะทิ้งลงตรงนี้เหรอคือกิ่ง เออน่ะ เออน่ะ มันจะขึ้นหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มารับบุญน้ำกันค่ะ ทำบุญแล้วก็ให้ทานให้อาหารปลาค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ